ก็หลังจากที่ทราบเรื่องนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็กล่าวถึงกรณีนี้ครับการลักลอบขนย้ายสารเคมีแคดเมียมจำนวน 15,000 ตันที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานในเรื่องนี้แต่จะไปพูดคุยและติดต่อสอบถามกับผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงจะไปสอบถามกับคุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับเพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมพรรคเพื่อไทยในวันนี้เพื่อเตรียมการในการรองรับที่ถูกต้องต่อไป
ยังเลยครับยังไม่ทราบเรื่องเลยครับ
ทางจังหวัดยังไม่มีการรายงานใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นสารก่อมะเร็งที่ซึ่งพบมีเคมี15,000 ตันเลยอะค่ะ
ยังไม่ทราบเลยครับเดี๋ยวต้องขอไปคุยก่อนนะครับ
เห็นว่าผู้ว่าประกาศพื้นที่ภัยพิบัติ
ก็เดี๋ยวก็จะไปสอบถามดูนะครับกับทางท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วก็ซึ่งท่านก็น่าจะมาวันนี้ นะครับเราก็เตรียมมาตรการในการรองรับที่ถูกต้อง
ทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกนะคะว่าได้รับรายงานจากนายแพทย์สุรวิทย์ศักดานุภาพค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครบอกนะคะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบบริษัทดังกล่าวได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการโรงงานเกี่ยวกับการหล่อและหลอมโลหะประเภทต่างๆมี3โรงงานด้วยกันโรงงานแห่งแรกเนี่ยไปพบกากแคดเมียมแล้วก็กากสังกะสีในถุงบิ๊กแบ็กสีขาวในโรงงาน 1,300 ถุงและนอกโรงงานอีก100ถุงอ่ะโรงงานแห่งที่2เนี่ยอยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกันนะคะพบกากอลูมิเนียมอยู่ภายในโรงงานและมีกากแคดเมียมและกากสังกะสีอยู่นอกโรงงานอีก9ถุง ส่วนโรงงานแห่งที่3เนี่ยไปพบกากแคดเมียมและก็กากสังกะสีอีก227ถุงอยู่ในพื้นที่ของโรงงานค่ะ
ซึ่งหลังจากที่พบเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเคลื่อนย้ายกากแคดเมียมและกากสังกะสีที่อยู่ภายนอกไปเก็บไว้ในโรงงานทั้งหมดแล้วนะครับโดยกรมควบคุมมลพิษตรวจสอบพบว่ากากแคดเมียมและกากสังกะสีมีการผสมด้วยพอร์ตแลนด์ซีเมนต์ 30% ครับเพื่อทำลายฤทธิ์และอยู่ในสถานะแข็งตัวหากเก็บไว้ในสถานที่มิดชิดและไม่มีการชำระล้างก็จะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมส่วนการดูแลผลกระทบทางด้านสุขภาพนั้นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครได้ร่วมกับโรงพยาบาลสมุทรสาครตรวจคัดกรองสุขภาพของพนักงานในโรงงานจำนวน 11 คนครับโดยเป็นคนไทย 8 คนแรงงานข้ามชาติอีก 3 คนมีการซักประวัติตามแบบฟอร์มการสัมผัสสารโลหะหนักแคดเมียมมีการตรวจสัญญาณชีพโดยเบื้องต้นนะครับยังไม่พบความผิดปกติซึ่งแพทย์ก็ได้ตรวจร่างกายเก็บปัสสาวะส่งตรวจหาสารแคดเมียมและจะทราบผลภายใน 1 สัปดาห์ครับให้บริษัทนัดหมายพนักงานที่เหลือเนี่ยเข้ารับการตรวจสุขภาพกับโรงพยาบาลสมุทรสาครโดยเร็ว
ช่วง